สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาหับดูหับชม ส่องแม่ต้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กันลุยกันแล้วเนาะ ทั้งลูกทั้งหลาน ทั้งครูแพทย์ครูแพทย์อีสาน
แต่ตอนนี้บ่คือแล้วแหละคิดว่า
ตอนนี้บ่คือบ่
เออยังบ่คือแล้วแหละปะตอนนี้นะ คันว่าครูแฟนกันดิ
สี่แท้
ไป ไปคนละช่องเลยแหละน้อยลอย
ให้คนละทรงซะ
สี่แท้แล้วพี่ สี่กว่า
ช่วงนั้นแผดดำ
เออ
แผดขาว
ข้างนี้กับแพทย์คือกันเนี่ยน้องเม็ดก็บ่เปาะม
เออคืออยู่กันทางนี้
คือบ่
คือแล้วผมนั่นหวะ
ก็แล้วว่าคือหมองลันละ
บ่แล้วคือผมเนี่ยแล้วผมสั่นคือกันเนี่ยน้อยลอย
ครูแพทย์ว่าซั่นไปเลย อ้าวว่าตาเอาหมอมาอีกหมอหนึ่ง
เนี่ย
อันเด้นะเข้าเลยอันกะ
มันไล่ที่ออกน้ำเรา
พ่อบ่ได้
มาเทแบบมาเทกลางคืนกันกุ๊กอ่าง
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้องกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกทุกท่าน ลูกพ้นลูกพันมาเด้อมาเด้อ หนูพันมาเด้อกินน้ำครอบครัวแม่ต้าเด้อ มาเด้อ FC มาเด้อ FC FC ผู้มานนะมาเด้อมาเด้อ ได้ยินข่าวว่ามานมานี่ว่าซาน
มาเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไปโถมาหน่อยเนาะ
ถวยไพ่ถวยมันเลย
โอ้สอง
อ่านะไซของเจ้าซะ
หัวเจ้าหัวตัวนี้
เล่นน่ะสวยนั่นน่ะนะ
เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆเลยไปลูก น้องขีดก็บอกข้าวตั้งกล้องมาให้แม่
โอ้ยเราจะไม่ใช่เราไปใช้
ทางคุณเด้
ไปใช่ไปใช่ไปใช่
เป็นยังของบ่ได้
ไปเอาไป ให้พ่ออันให้พ่อเกี้ยมไว้ถามมันพันอยากสุกบ่ได้ ได้ให้พ่อตักให้ให้มันสุกก่อน ไปเอาไปเอาเข้าขังนั่นเด้อ กินน้ำกันเด้หลายคนมันอยากแซ่บ
เอาแก้รถน้ำมาวีเอาไปขาย
ไม่ใช่
ก็จะรถอยู่รถ
ไม่ใช่ โอ้ยเนาะ
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆเด้อ หนูโซกเห็นบ่ได้ดอกนี่นะ ต้องได้เอานางโหลดเด้อเอานางโหลดมากินน้ำ
ขี่รถขี่รถขี่รถ ขี่รถแก้ดอกน้อยแล้ว
ไปเข่าทางคุณที่เหรอ
อื้อหือแซ่บๆเลย น้องอ้อนก็บ่อยู่น้องอ้อนก็เจ้าก็ยังไปใส่เลย
เตบ้านในนี่
เออสมพอ
อ้าว
น้องอ้อยก็นำกันยังบ่มา
ในบ้าน
อ๋อเขาเจ้ากินบ้านเรียกว่านี่
โศกน้อย โศกน้อยเอ้ย โศกน้อยเจ้าบ่กินบ่ เฮ้ย บ่กินบ่โศก บ่กินบ่โศก กินหมูกะทะบ่ ปาดโธ่ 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 ถึงมันเฮาก็ใส่แล้ว เฮ้อ คู่แฝดไปเฮียงกันอีกล่ะ
แฝดทั้งนั้นก็เอาคู่กันอีกได้
แม่น อันนี้ก็คู่แฝดอีกนั่น
อายุสูงกว่าแต่เบิ่งคือหนุ่ม
ให้แม่กูหาผัวใหม่ละแฝด
<laughs> พี่น้องสิหาได้บ่น้อ เฒ่าเลย บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย ขนาดผัวเดียวนี่ก็ยังสิเลี้ยงบ่ไหวเลย
ได้แหละ บ่าวสาขายบ้านน่ะ
<laughs> ลาวสิเอาบ่ อันใบซาวใบซาวน่ะ ย่านลาวบ่เอาอยู่ ลาวละคนดังกะดอก
ซื้อจะกินไหน
แซ่บๆ ปะลุง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ลอยมานี่มา มา เออ มา
เด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน
ตายแล้วอีหล่าข่อย โอ้ย น้ำต้มก็บ่ได้ปรุงส่ำใดนี่
บ่ได้ปรุงบ่น่
ะ ไปเอามาปรุงหน่อยเด้อ
เอารสดีมาลง
เอารสดีมันสิบ่ ราคาสิบ่แพง
ตาย โศกน้อย
เอาบ่รสชาติสิบ่ยอม
โศกน้อยเห็นบ่ได้ปะลุง
รสเท่านั้นเด้อเฮ้ย
สงสารโศกน้อยเด้
สงสารโศกน้อยเด้ น้องเมฆว่า
โศกน้อยบ่ได้กิน
มันยังกินบ่ได้อีหล่า
ใหญ่จังกิน
ตายแล้ว
แซ่บเลย
แซ่บ ทางนี้คู่แฝดน้องมิดกับบ่าวป้อม ทางนี้คู่แฝดบ่าวซ้ายกับบ่าวต้า
แม่ต้า กินตัวนี้กุ้งไม่ได้บ่าวกระโต
เอ้า กระโตกุ้งบ่เห็นบ่
บ่มี
อ้าว คือจังว่าข่อยจับเอามีโตมันอยู่ โอ้ ฮะ 10 นาที 55 ผักบ่ แซ่บๆ ปะลุง มาเด้อ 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 แซ่บๆ เด้อ แซ่บๆ เด้อ กินนำกันเด้อ กินนำกัน โอ้ย แม่ต้าเอาถ้วยใหญ่เลยดอก ถ้วยใหญ่เลย น้องนิดยังบ่มา ปะลุงเอ้ย น้องนิด อันมื้อนี้ถูก
แข่งขันเตะบาน
แข่งขันเตะบานกับสะออนเพิ่น และจ่งไว้ให้แล้ว ใส่บ่วงมาเด้
เส้นมันก็ยาวแท้
มันยุบเลยแหละ
ปุ่มลงให้กันลนกันลนยุบขึ้นแล้ว
โอ้ยดื้อยังอยากดื้อไปใส่อันกระโตคุณได้
ไผมักกุ้งร้ายเนี่ยให้ทาหมอนี่เด้อ
เออมาเลย
เอามา
ใจละ
คุณเบิ่งแน่ยังดื้อใส่กระโตคุณได้บ่กินอยู่นี่
โชคกินน้ำข่อยได้โชคเด้อ
วายคุณไปใส่ลูก
หมอกำลังเดือด
ทางล่างเลย ได้เน้นนะคะเอากัน
เอาเลยได้ปอ
อยากให้ยายได้กินมายายก็บ่กินน้ำยายก็บ่อยาก
ยายบอกกินหมู
ยับค่อยๆออก
ยายปิ้งเนื้องัวให้ยายกินหลัง
แล้วเจ็ดข้าวปุ้นสู่กินอีกก็เลยเจ็ดข้าวปุ้นสู่ยายกินอีก
เอากระปุ้นหลายๆโล
ทางน้ำบ่ลงบ่
ลง
แต่เช้ายังตักบ่เหลือสักเนาะ
นั่งลงกินนะก็ลูกเอ้ยพูดแห้งดื้อคุณพูด จะกินอะไรไปจัก
กินแต่พักกันดีแล้ว
สิได้หุ่นดีๆเลยเออ
จะหุ่นดี
มึงแน่
ใส่แจ่วเขาเลยวะ
เลี้ยมาเตี้ยดื้อ
เด็กเกียร์แบบต
เรียงไว้
หมอกำลังพูดกับย่อมากด้วย
แน่มันยังอันน่ะ
ำก็เขาให้จะท้องบ่
จะมาเฮากันเลี้ยวซ้ายและกันนั่นนี่
พ่อตาสลัดอีหลีเอาหมอมากินคนเดียวอีกสลัดอีหลี
ว้ายสิได้เป็นพ่อคน
บอกกินกินกับว่าไปใส่ลูก
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อแซ่บๆเด้อ
เด้อพ่อใหญ่แม่ยาย
น่ะมาเด้อมาเด้อกับกูว่าไปเลยอยากกินเลยทางนี้
ไอ้พันมาเด้อไอ้พันอะไร
ไอ้พันมาเด้อ
หายแล้วทางนี้
บ่แม่นเพิ่นเมามันแจ่วอันตับนะบ่
น่ะพูด
เฮ้ยเจ้าขวดเลย
จะกินอะไรดอก
โอ้ย
โต๊ะกินเนี่ยอะไรเยอะนี่นะฮึ
เดือดร้อนหมอเอ้ยเดือดร้อน
ก็สีอิ่มเลยบ่
โอ้ยเรายังสบายอุลากันนั่งกินผู้เดียว อิ่มเราจนโจ้เราอะ ถูก หมอเดือนแบบเอาพักใช่
ผักบ่หลายสักหน่อยคือสิติว่าบ่มีผักอยู่ที่
มันก็บ่ได้กินน้ำหมูจักเทื่อละ
กุ้งกำลัง กุ้งกำลังแล้ว
กินเนี่ยใดกินเนี่ยนั่นน่ะ
ได้แล้วเรื่องกับร้าน
ที่สังอันน่ะโลกเละลงเลย กินก็อยากเน้นกินอยู่เนี่ย
ทำมันก็กินมันก็มันได้นะ
เอากินก่อนก็อิ่มก่อนเขาเบิ่นหันเขาว่าเจ้าที่ยังแต่
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินอิ่มเบิดแต่กับกินมัน
ต้องเอาหันแล้วเว้ย บ่มีการว่าเขาเช้าได้เขาโต๊ะได้เด้อ
อุตส่าห์ว่าเบียดแล้วบ่
เขาบ่ได้ยากได้
ครับ
เขาจะอารมณ์บ่ มันสุกมันของกระสุก
แล้วมูแล้วตัวสิน่ะ หมูออกกินกินก็อ่อนออก
นี่นะตัว เขาอีร้อยมักนะ
เฮ้ยมาบ่อยบอกว่ามักพัก
ตัวหาว่ามักพัก มักพักตามหาแต่ถูกชุบแล้วบ่
หมอนะคือบ่มีหมูบ่มีแต่กุ้ง
โอ้ย
ตอนมาอีร้อย
หมอนี่ห้าแต่กุ้ง
ตอนมาอีร้อย
มานี่แต่ว่าหมอนี่มีแต่บัว
โอ้ยกำลังใจแดงขับปานหยังบ่
มันหอย
ตัวนี้บอกกินอันนั้น
มันยังแดง
กินเนี่ยยังอันนั้นน่ะ
ยังแดง
กิน
กินตัวนี้
กินทุกเป็นพยาธิกินหาดหาดพอดี
ว่าจ้า ก็ต้องต้มสนะคนเอามาเลย
ยิบกับบดี พันห้ากันยังวะ
แต่ดีกันเนี่ยกันเนี่ยนวล
คุณดื้อคุณ
เรื่องกินปลา ยิบบ่เคยแต่กินบ่ได้ดังไผจักเทื่
ย่างบ่ป้อมผู้แพ้บ่มีเปลี่ยนท่านั่ง
น่ะ
นั่งเอาแบบสบายสบาย
กินกาเบิ่งท้องนี่เด้อจังนั้นบ่ว่า เมื่อเฮือนมันสิอา
ไปไปมาเห็นกูมา
กูขึ้นแมนแท้ปฏิว่า
เปิดกล้องหน่อย
ไปกินจังหันเด้อ เมื่อบัดกินอีลาอีเยื่อจังหน่อย
ย่างไปด้วยอีร้อย
แม่แอบไปปวด
ไม่มีทางออก เราไปกินดีกว่า
เขากินเขาก็กิน
เริ่มเด้อจะทำใหญ่กว่าหมู่
น้องมิวกินกินน้ำไปน้ำบ่ซะ
เสียใจเขาเน้น
ดำน้ำก่อนแม่ต้าก็ดำน้ำก่อนพิษแห้ง
บางคนหาแต่กุ้ง
จะได้กินเฮิร์นต่อ
ยัง
โอ้ยจุกลายคนแท้
วัวมาเด้อมาเด้อ ขึ้นมาขึ้นมา กินอันหมูจุ่มมีไหมมา
กินหมูจุ่มแล้วมาเด้อมาเด้อ กินมา
ไปเตะบ้านเตะยังบอก
อืม
ไป
ไปแต่นิด ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เตะใช้เด็ดนั่น
มากินน้
วีกันกัน
ำจาก
วีกันกัน
ใช่
อ๋อ หมดละ
เห็ดเอาได้เฮ้
แล้วปะลุงมาเนี่ยกับสมาภาคนแม่ต้าขอลาจบคลิปไปเพียงเท่านี้ปะลุง ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนาะแล้วก็ อันลูกบัวพันธุ์หลายๆที่อันซัพพอร์ตซื้ออันหมูกะทะเลี้ยงน้องๆแล้วก็ครอบครัวของแม่เนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็ FC เนาะผู้ที่มันๆหา คงจะเข้าใจเนาะขอบคุณหลายๆก็ให้มันๆเฮงๆรวยๆกว่าเก่าเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะสบายดีสุขุสุข
สบายดีป่าลุง
อย่าลืมเข้ามาดูรับชมหลายๆเด้อจ้าสบายดี
ติดตามช่องน้องมิตรน้ำปลาลุง